เจ้าหน้าที่ของ UK วงเล็บไม่ใช่ที่อยู่ในไทย ออกมาขอโทษที่ออกวีซ่า delay แนะนำอย่าซื้อตั๋วเครื่องบินของจริงจนกว่าคุณจะได้รับวีซ่า ย้ำนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในไทย แล้วของไทยเราก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม ที่เอ่อเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทางการระดับสูงของ UK อังกฤษนะครับ ก็ขอโทษเกี่ยวกับน่าจะเป็นเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นในอินเดียนะ เออว่าวีออกวีซ่าให้ช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็เหมือนกับว่าคนอินเดียก็อยากจะไปเที่ยวอังกฤษกันมากก็เลย แล้วก็หลายคนเลยที่ซื้อตั๋วเครื่องบินของจริงเพื่อมาขอวีซ่าแล้วผลเป็นไง ออกวีซ่าช้าแล้วมันก็เลยวันเดินทางไง แล้วทำไงอ่ะ เออ ก็บ่นด่ากันมาเยอะละมั้งเดาเอา ก็แปลกดี คืออันนี้เราเดาว่าพอดีดูดูนิดนึงแล้วน่าจะเกี่ยวกับอินเดีย แต่อินเดียเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ แต่ยังต้องขอวีซ่าอยู่นะ <laughs> และและถ้าพูดถึงอังกฤษนะครับ เอ่อศูนย์กลางการพิจารณาวีซ่าไปอยู่ที่อินเดียนะ คือในไทยเขาไม่ได้เป็นคนพิจารณานะ คือเราขอวีซ่าในไทยก็จริง แต่ว่าถูกส่งไปอินเดียนะ แหมเขา priority จริงๆนะครับ เพราะว่าข่าวทำนองนี้อ๊อฟเคยพูดมาก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งแหละ ก็สถานทูตของยุโรปประเทศอื่นก็ออกมาขอโทษด้วยเหมือนกันนะ เออแล้วของเรามีไหมออกวีซ่าช้าแล้วขอโทษเนี่ย <laughs> คือเรื่องนี้คนไม่โดนก็แล้วไปนะครับ ที่ได้วีซ่าช้าแต่คนโดนเนี่ยนะก็เลยแบบว่าเออใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับ รอกันอย่างกระวนกระวาย จริงๆเราไม่ได้คาดหวังว่าอย่างที่บอกอ่ะคนที่ไม่ไม่กระเทือนก็ก็ไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมแต่คนที่กระเทือนเนี่ยคือเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องมาอะไร apologize อะไรเหมือนกับขอโทษอะไรเหมือนกับข่าวนี้ แต่ว่าควรจะบอกสถานการณ์ให้เข้าใจว่าเออช่วงนี้มันยังไงคือขาดแคลนเจ้าหน้าที่ก็เลยช้าหรืออะไรก็มากันไปควรจะมีการชี้แจงนิดนึงเอ่อไม่ใช่ว่าเงียบไปอย่างของของออฟกะจีที่รออยู่เนี่ยไม่ไม่ใช่ UK นะไม่ใช่ UK เราไม่ได้ขอวีซ่า UK แต่ขอวีซ่าเชงเก้นประเทศหนึ่งก็รอกันไปสี่สิบกว่าวันละยังเงียบไม่มีการชี้แจงใดๆทั้งสิ้นจนกระทั่งต้องถามไปเองแล้วเขาบอกว่าโอ้ช่วงนี้มันแบบมีคนขอเยอะมากเลยแล้วก็เราพยายามทำให้สมใจเนี่ยเขาใช้คำว่า satisfy เนี่ยสมใจทุกคนมากที่สุดสมใจยังไงสี่สิบกว่าวันแล้วอันนี้เราขนาดเราไม่ใช่คนที่เพิ่งได้ขอวีซ่าครั้งแรกนะครับยังกระวนกระวายขนาดนี้ถ้าเกิดคนที่เพิ่งขอครั้งแรกนี้จะขนาดไหนเราเคยได้มาหลายรอบแล้วไม่ควรจะนานควรจะแค่ไม่กี่วันก็ได้แล้วไม่ควรจะดูอะไรมากเลยเหลือแค่ว่าจะให้เยอะเท่าไหร่เท่านั้นเองอ่ะบ่นส่วนตัวไปจบแล้วเดี๋ยวมาเริ่มตามข่าวนี้เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับคือก็พูดหัวข้อทำนองนี้ว่าเออวีซ่าออกล่าช้าอะไรทั้งประเทศในยุโรปหรืออื่นๆไปหลายครั้งก็แล้วเราก็เช็ค feedback ไปด้วยว่าเออคนอื่นเป็นยังไงก็เลยขอให้ช่วยออกความเห็นปรากฏว่าก็มีหลายคน ที่ไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอะไรก็เลยงงอยู่เหมือนกัน ก็เออบางคนก็ สองสาม สัปดาห์หรือบางคนก็เจ็ดวันเองหรืออะไรเงี้ยก็เลยงงว่าเอาแล้วทำไมต่างประเทศเขาทำไมมีแต่ข่าวออกมาว่าได้ช้าได้ช้าโดยเฉพาะอินเดียเนี่ยซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ เอ่ออย่างที่บอกครับขอวีซ่าในไทยก็จริงแต่ว่าเขาก็ส่งไปที่ศูนย์ที่อินเดียทั้งนั้นเลยฉะนั้นเป็นต้นเป็นแกนกลางศูนย์กลางอยู่แล้วแต่กลับมีปัญหาตรงนี้ก็คือตอนนี้มีการ delay เรื่องของการพิจารณาวีซ่าในหลายประเทศมากทั้งในประเทศในเชงเก้น ทั้งอเมริกาแคนาดา อังกฤษ แล้วก็ ชาวอินเดียที่เนี่ยอินเดียจริงๆด้วยที่ plan จะไปอังกฤษเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าซื้อตั๋วเครื่องบินจนกว่าจะรู้ผลวีซ่าเพราะถ้าเกิดพิจารณาไม่ทันขึ้นมาครับคุณก็อาจจะต้องเสียตั๋วนั้นไปเลยวงเล็บถ้ามันเลื่อนไม่ได้หรือถ้ามันยังให้เลื่อนได้อยู่ก็ค่าเลื่อนครับเอมิเรตส์ สี่พัน คนที่ออกมาขอโทษคือข้าหลวงใหญ่ ของบริเตนของอังกฤษที่ประจำอยู่ที่อินเดีย ก็ออกมาขอโทษสำหรับ การที่ออกวีซ่าให้ช้า แล้วก็แนะนำก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้อย่าจองตั๋วเครื่องบินของจริงจนกว่าจะได้รับผลวีซ่าเพราะว่าช่วงนี้ไอ้ตั๋วเครื่องบินก็แพงด้วย หลายคนก็อาจจะอยากจะจองล่วงหน้าเผื่อว่าจองล่วงหน้าเราจะได้ถูกใช่ไหมแต่เขาก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะก็ขึ้นอยู่กับการกล้าเสี่ยงของแต่ละคนแล้วกัน คือถ้าจะบอกว่าโอ้ยของออฟนี่มันสี่สิบกว่าวันมันจิ๊บจิ๊บเนี่ยขอวีซ่าออสเตรเลียแคนาดาล่อไปสามเดือนอ๋ออันนั้นน่ะคือเขามีการแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วหรืออาจจะมีหน้าแบบว่าเออเช็ควีซ่า processing time อะไรอย่างงี้เขาก็ เหมือนกับว่าเขาจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆก็อ่าก็จะแจ้งไว้อยู่แล้วกี่วันอันนั้นเราก็รู้ตั้งแต่แรกๆเราก็รอได้แต่อันนี้คือหน้าเว็บบอกบอกไว้ว่า สิบห้าถึงสามสิบ วันตอนแรกอะบอกไว้เออช่วงก่อนก่อนหน้านี้นะ แค่ห้าวันด้วยซ้ำสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวนะที่เขาเสร็จแล้วเขาก็มาแก้ทีหลังเป็น สิบห้าถึงสามสิบ วันทำการอันนี้ก็เลยแล้วแล้วเราก็ถามไปปรากฏว่าก็จริงๆแรกๆไม่ตอบด้วยซ้ำก็ถามไปหลายๆรอบถึงจะยอมตอบแบบที่บอกเมื่อกี้ เราคงไม่เห็นแบบนี้ในไทยเพราะว่าของเราคงไม่ได้มีการเรียกร้องอะไรกันมากละมั้งเออก็คือ จากพวกคุณหลายคนมากที่ได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับเรื่องวีซ่า delay เอ่อ many apologies ขอโทษอย่าง อย่างเยอะเลย ก็คือเนี่ยถ้ารู้ว่ามันทำให้สร้างปัญหาจำนวนมากเลยใช่ไหมไอการที่วีซ่า delay ใช่ก็คือใครดันมา ขอแบบใกล้ๆหรืออะไรอย่างนี้ก็จะไม่ทันแน่ๆต้องสูญเสียอะไรกันไปมากมายแน่ๆ อ่านี่คือเราบอกว่าเรากำลังทำอะไรแล้วก็อะไรที่คุณสามารถทำได้ อ๋อ เราก็นึกว่าคนอยากไปเที่ยวเยอะแล้วเขาก็บ่น ที่จริงแล้วคือนักเรียนครับนักเรียน <laughs> แหมเป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดเลยนะ เออ เพราะว่าลงทะเบียนเรียนไปเรียนที่อังกฤษไง แล้วก็ล่าช้ากันเยอะมากเลย อันนี้คงเป็น priority มากกว่าพวกคนไปเที่ยวนะ <laughs> นักเรียนบ่นเยอะไงเลยเสียงดัง เขาก็ชี้แจงเหตุผลที่ทำไมวีซ่าถึงออกมาช้านะครับ ก็อันดับแรกเลยก็คือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อน ที่อยู่ดีๆก็มีคนอยากได้วีซ่า UK เนี่ยเป็นจำนวนมากเลย ถ้าเทียบในช่วงหลังโควิด คืออยู่ดีๆก็มาขอกันเยอะแยะเลย สถานทูตรับไม่รับไม่ทัน เอ่อ แล้วอีกอย่างนึงก็คือเหตุการณ์ของโลกที่รัสเซียบุกยูเครนเกี่ยวอะไรกันอะไรเนี่ย มีอันนึงที่ไม่รู้ไปเห็นมาจากไหน บอกว่า เออ โรงแรมเนี่ยของบางประเทศมีจำกัดนะ เพราะว่าต้องแบ่งบางส่วนมารับผู้อพยพยูเครนอะไร คือจะช่วยคนอื่นก็ก็ดี แต่ว่าช่วยแล้วตัวเองเดือดร้อนไปด้วยเนี่ย มันก็ดูจะผิดไปหน่อย แล้วเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ เรากำลังเพิ่มทรัพยากรให้มากขึ้นสำหรับเรื่องนี้ คือจ้างคนเข้ามาเยอะขึ้นนั่นเอง เรากำลังเทรนคนเพื่อที่จะมาพิจารณาวีซ่าให้คุณ เอิมเอิมก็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 ใช่อ่ะ คนเจ้าหน้าที่พิจารณาวีซ่าก็เขาก็ต้องเป็นเหมือนน่าจะเป็นพนักงานคนหนึ่งใช่ไหม เออ แต่ก็ <laughs> ที่ผ่านมาก็เป็นกึ่งกึ่งแดนสนธยานิดนึง ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาพิจารณาวีซ่าให้เรา เออเป็นอย่างสมมติในไทยอย่างนี้ จะเป็นจริงๆแล้วเป็นพนักงานชาวไทยหรือเปล่า หรือว่าเป็นต้องเป็น import มาจากประเทศนั้นเท่านั้น ที่ที่ต้องมาอยู่ในไทย หมายถึงว่า import ให้มาอยู่ในไทยเสร็จแล้วมาเป็นคนนั่งพิจารณา หรือเป็นแบบเอ่อช่วยๆกัน พนักงานชาวไทยพิจารณาส่วนแบบว่าภาพรวมที่เอกสารธรรมดาธรรมดา แล้วก็เอกสารสำคัญส่งให้ทางคนที่ import มาเป็นคนพิจารณา หรือบางประเทศอย่าง UK อย่างนี้ ก็ส่งไปพิจารณาต่างประเทศเลยจบ คือคำแก้ต่างของเขาคือเดี๋ยวจะเพิ่มจำนวนบุคจะฝึกอบรมบุคลากรให้มาพิจารณาวีซ่าให้มากขึ้น แต่ว่าคำแนะนำของเขาก็เหมือนกับที่บอกไปเมื่อกี้ ก็ยังไงก็ตามอย่าซื้อตั๋วเครื่องบินนะ จนกว่าคุณจะรู้ผลวีซ่า พวกเราเห็นจำนวนของนักเรียนอินเดียที่อยากจะไปเรียนอังกฤษอย่างมากอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และพวกเรากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้คุณได้วีซ่าทันเวลาแหมจะได้ยินคำพูดนี้ในไทยบ้างไหม คือสิ่งที่อ๊อฟอยากให้เป็นก็คือมีการแจ้ง อ่าอย่างนี้ถือว่าแจ้งก็โอเคในในระดับหนึ่ง แต่ว่าทีนี้การเพิ่มจำนวนบุคลากรเข้ามาทำเรื่องนี้ให้มากขึ้นเนี่ย บวกกับการที่อยู่ดีๆก็มีคนจำนวนเยอะมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เขาปฏิเสธได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า ซึ่งมันก็มาทั้งแบบการจำกัดโควต้าแบบลับๆ หรือไม่ก็ เอ่อเขาเรียกอะไร หรือไม่ก็เหมือนแบบรีบมากไง ดูไม่ละเอียด อะไรอย่างนี้ มันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ทีนี้คือในทางที่แจ้งเขาพูดแบบนั้น เดี๋ยวจะเพิ่มจำนวนเพิ่มอะไร แต่ในทางอะไรดี นโยบายเขากลับ อันนี้นี่ย้ำก่อนว่านี่ที่อินเดียนะครับ แต่ในไทยไม่รู้ เหมือนกัน เออในทางในทางที่เขาไม่ได้พูดถึง แต่ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร แต่แค่ไม่ได้พูดถึง ก็คือ อ่าหนึ่งคือเพิ่ม ซึ่งซึ่ง UK นี่เป็นน่าจะเป็นประเทศ ประเทศเดียวเลยละมั้งที่มีแบบเอ่อ priority และ super priority visa service คืออยากใครอยากได้เร็วขึ้นก็ต้องจ่าย น่าจะหลายหมื่นเลย เพื่อให้ คือไม่รู้เขาแบ่งกันยังไง จะส่งไปอินเดียเหมือนเดิม แล้วก็ ก็ก็ให้พวกนี้ก่อน พวกที่จ่ายน้อยก็ไว้ทีหลัง หรือว่าจะให้ทางสถานทูตของประเทศนั้นต้นทางเป็นคนพิจารณาให้เลย ส่วนพวกที่ไม่ยอมจ่ายก็ส่งไปอินเดีย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเดาเอาไอ้ super priority เนี่ย แต่ ใน อีกทางหนึ่งทางศูนย์รับยื่นวีซ่าแห่งหนึ่งก็ได้ในอินเดียนะครับ ก็ได้ลดจำนวนการพิจารณาไอ้การนัดหมายลง <laughs> เพื่อให้ทางสถานเอ่อทาง ยู เค วี ไอ เนี่ยคือหน่วยพิจารณาวีซ่าเนี่ยได้ มีเวลาในการตัดสินวีซ่าที่ยังเหมือนเหมือน เหมือนไปแก้งานพอกหางหมูให้มันจบจบก่อนฉะนั้นรายใหม่ก็มีคิวนัดที่น้อยลง แต่อีกมุมกลับ หนึ่งนะครับ บังเอิญเป็นคนที่มองโลกไม่ในแง่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ้าวก็ลดจำนวนนัดหมาย แต่เพิ่มจำนวน super priority มันหมายความว่าไง ครับก็ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย คือมันก็เป็นกันทุกประเทศเกี่ยวกับการ delay นะครับ แต่จะมากหรือน้อย แล้วแต่นะไม่ได้บอกว่าจะต้องแบบพิจารณานานทุกประเทศนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ก็เราก็มีแต่ว่าจะต้องขอล่วงหน้าให้นานที่สุดเท่านั้นเอง อย่าง UK เนี่ยก็ขอล่วงหน้าได้สามเดือน แต่ถ้าเป็นเชงเก้นยุโรปก็ขอล่วงหน้าได้หกเดือน แต่มันจะมีบางประเทศที่ คือคือเชงเก้นเมื่อก่อนเคยล่วงหน้าสามเดือนเหมือนกัน แต่ว่า แต่ว่าตอนหลังๆเขาก็เพิ่มค่าวีซ่าจากหกสิบเป็นแปดสิบยูโร เสร็จแล้วก็ก็ยืดระยะเวลาเป็นหกเดือน แต่มันจะมีบางประเทศที่อ่าเขาให้ขอล่วงหน้ากันในหกเดือน แต่ว่าอันนี้เขาระบุในเว็บของศูนย์รับยื่นวีซ่าหรือว่าขอล่วงหน้าได้ไม่เกินเก้าสิบวัน <laughs> ทั้งทั้งที่เก็บค่าธรรมเนียมแบบขอล่วงหน้าหกเดือนไปนะ แถมยังพอ search ในใน Google ยังมีคนพูดว่าเออใครขอล่วงหน้านานเนี่ย เดี๋ยวเขาเหมือนกับว่า เขาจะทำให้คนที่เชิงว่ารีบมากกว่าก่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราขอล่วงหน้านานๆเพื่อที่เราจะได้เผื่อเหตุไม่คาดฝันใช่ไหมแล้วการพิจารณาควรจะเป็นไปตามคิว อ่าไม่เกี่ยวกับว่าใครรีบใครไม่รีบอ่ะก็คุณมาก่อนถึงคุณจะอีกนานคุณก็ควรจะได้ก่อนได้รับการพิจารณาก่อนใช่ไหมแต่นี้เหมือนบางประเทศจะเป็นแบบนั้นให้เหมือนให้คนรีบก่อนส่วนคนที่อีกนานก็เนี่ยก็ ก็เอาไว้ใกล้ๆก่อนแล้วค่อยดูให้หรืออะไรเงี้ยเราก็เลยชักสงสัยว่าไอ้ที่ของเรามันสี่สิบกว่าวันเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่ากว่าออฟตั้งวันเดินทางไว้หนึ่งตุลาแต่ออฟขอไปตั้งแต่ยี่สิบสี่มิถุนาเอ๊ะหรือเขาจะพิจารณาให้เราตอนหนึ่งกันยาวะ ล่วงหน้าแค่เดือนเดียว นะครับอันนี้ก็ขอแอบบ่นอีกรอบหนึ่ง ครับถือว่าเป็นหัวข้อที่มาแชร์ให้ฟังนะครับย้ำว่าไม่ได้บอกทุกประเทศจะช้าแบบนานๆมากๆหรืออะไรนะครับก็แล้วแต่แต่ละประเทศแล้วแต่ใครจะดวงไปเจอแจ็คพอตหรืออะไรนะครับครับวันนี้ก็ถ้าใครที่ตอนนี้กำลังรอวีซ่าอยู่แล้วก็เป็นยังไงรอนานไหมหรืออะไรก็หรือเพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆแล้วรอนานไหมก็ช่วยแชร์ที่คอมเมนต์นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ